ข่าวด่วน วันนี้เรามาพูดถึงการอัปเดตของเครื่อง Samsung Galaxy A06 และ A07 4G ที่มาพร้อมกับ One UI 8 Android 16 ซึ่งเป็นการปรับปรุงที่น่าสนใจมากๆ ทั้งสองเครื่องจะได้รับการอัปเดตใหม่ๆ และมีความเป็นไปได้ที่จะเพิ่มประสิทธิภาพ และประสบการณ์ในการใช้งาน One UI 8 ที่มาพร้อมกับ Android 16 จะนำเสนอประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับผู้ใช้งาน Galaxy A06 และ A07 4G ทั้งสองเครื่องการอัปเดตนี้จะมีข้อดีมากมาย เช่น การปรับปรุงประสิทธิภาพในการใช้งานรวม ถึงการเพิ่มความปลอดภัย และป้องกันการเกิดปัญหาทางระบบด้วย การอัปเดต One UI 8 จะมีขนาดประมาณ 2-3 GB และผู้ใช้งานจะต้องมีพื้นที่เก็บข้อมูลเพียงพอเพื่อให้การอัปเดตสำเร็จอย่างสมบูรณ์การอัปเดตนี้จะมีการปรับปรุงหลายประการเช่น การปรับปรุง UI และ UX เพื่อให้การใช้งานง่ายและสะดวกมากขึ้น สำหรับการอัปเดต One UI 8 ของ Galaxy A06 4G จะมีข้อมูลอัปเดตเป็น A065FXXU7CVJ8 และสำหรับ Galaxy A07 4G จะมีข้อมูลอัปเดตเป็น A075FXXU1BJ ผู้ใช้งานสามารถอัปเดตได้ โดยใช้การตั้งค่าในเครื่อง Settings และเลือก Software Update การอัปเดตนี้จะมีการปรับปรุงหลายประการที่น่าสนใจ เช่น การเพิ่มความเร็วในการใช้งาน และปรับปรุงประสิทธิภาพของเครื่อง ซึ่งจะช่วยให้การใช้งานของผู้ใช้งานที่มีประสบการณ์ดีขึ้นอย่างไรก็ตามการอัปเดตนี้มีการปรับปรุงในเรื่องความปลอดภัยด้วย ซึ่งเป็นข้อสำคัญที่ต้องไม่ควรพลาด แต่ที่น่าสนใจคือการอัปเดตนี้มีการปรับปรุงในเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่ด้วย ซึ่งจะช่วยให้เครื่องใช้แบตเตอรี่น้อยลง และเพิ่มเวลาการใช้งานได้มากขึ้น ซึ่งเป็นข้อดีสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการความสะดวกในการใช้งาน และนี่คือเรื่องที่มากคนอาจจะพลาดไปการอัปเดต One UI 8 จะมีการปรับปรุงในเรื่องของการใช้งานกล้องด้วย ซึ่งจะช่วยให้ผู้ใช้งานถ่ายภาพ และวิดีโอได้ดีขึ้น การปรับปรุงนี้จะช่วยให้ภาพมีคุณภาพสูงขึ้น และมีความชัดเจนมากขึ้น ถ้าคุณเป็นผู้ใช้งานของ Galaxy A06 และ A07 4G ก็อย่าลืมอัปเดต เพื่อประสบการณ์ใหม่ๆ และประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับ การอัปเดตนี้จะช่วยให้คุณได้รับประสบการณ์ในการใช้งานที่ดีขึ้น และมีความสุขมากขึ้น อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในการอัปเดตนี้ด้วยนะครับ คุณคิดว่าการอัปเดตนี้มีข้อดีและข้อเสียอะไรบ้าง มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในกลางครับ